สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่อง แม่เลี้ยงแสนดีที่หนึ่ง บทที่หกสิบเอ็ดถึงบ้านแล้ว หลังจากที่เดินทางกันมาเกือบเดือนในที่สุดขบวนรถม้าของเจ้าอิงวาก็มาถึงเขตเมืองอู้หยวน เพราะรู้ดีว่าบ้านของเจ้าอิงวาไม่สะดวกที่จะรับรองแขกจำนวนมาก เจ้าอิงวาก็ให้คนไปส่งข่าวให้กับบิดาบุญธรรมกับเจ้าเมืองอู้หยวนทราบล่วงหน้านางคิดว่าทั้งหมดคงต้องแบ่งกันไปพักที่บ้านเจ้าเมืองฉุนหนิงจินกับบ้านบิดามารดาบุญธรรมของนางแทน จึงแจ้งเอาไว้เพื่อให้พวกเขามีเวลาเตรียมสถานที่รองรับก่อนจะไปถึง เจ้าอิงวาไม่รู้ว่าทันทีที่พวกเขาได้รับจดหมาย ทุกคนต่างพากันตื่นตระหนกไม่นึกว่าฝ่าบาทถึงกับเดินทางมาถึงที่นี่ด้วยพระองค์เองถึงแม้ว่าจะเป็นการเดินทางมาอย่างลับๆแต่ก็รู้สึกกังวลว่าจะต้อนรับไม่สมเกียรติอยู่ดี สองโจรวุ่นวายกับการซื้อหาของใช้ใหม่ใส่ห้องพักเพื่อรอรับเสด็จที่ยังเดินทางมาไม่ถึงกันจ้าละวัน มีเพียงหมอตู้สือที่อายุมากแล้วขอไปหมู่บ้านหวงหลินกับหลานชายตัวน้อยเพียงลำพัง ท่ามกลางความอิจฉาของพี่น้องสองคนที่ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องเดินทางไปกลับหานางที่หมู่บ้านเอา แต่ถึงกระนั้นก็ขอไปส่งนางที่บ้านก่อนเพราะหมิงหอย่งเสียนออยากเห็นบ้านที่สองคนแม่ลูกอยู่ว่าเป็นอย่างไรขบวนรถม้าเข้ามาถึงหมู่บ้านหวงหลินที่ยามนี้หิมะตกหนักผู้คนก็เลยไม่ได้ออกไปไหน ได้เห็นขบวนม้าและรถม้าคันใหญ่มาก็พอจะเดาได้ว่าใครกลับมาแล้ว หลายคนได้ยินเสียงก็ชะโงกหน้าออกมาดูไม่นานสองข้างทางก็เต็มไปด้วยชาวบ้านที่มามุงดูโดยไม่กลัวความหนาวเลยแม้แต่น้อย ทุกคนเสี่ยวหลินกลับมาแล้วมาเอาขนมที่บ้านเสี่ยวหลินนะงานนี้มีหรือจะพลาดพอรู้ว่าจะถึงหมู่บ้านหวังอี้หลินก็ขอไปนั่งด้านข้างกู่ชิง ในสภาพที่ห่อผ้านวมเพื่อป้องกันความเย็นจนเห็นแต่ใบหน้าเล็กๆกับแก้มสีแดงงอมชมพูเท่านั้น กำลังโบกมือเหมือนขาไปไม่มีผิดให้กับเพื่อนตัวน้อยของเขาทุกคน เย้ เสี่ยวหลินมาแล้วเด็กในหมู่บ้านได้ยินเสียงที่คุ้นเคยก็เรียกชื่อเขาไม่หยุดแล้วก็วิ่งตามรถม้าไปโดยไม่สนใจว่าใครจะห้ามปราม ชาวบ้านเห็นเป็นคนเหมือนทางการก็ไม่กล้าที่จะเดินตามไปดูถึงแม้ว่ายามนี้ทุกคนอยากจะรู้ใจจะขาดแล้วว่าการไปแข่งขันครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างเจ้านี่ก็มีสหายเยอะเหมือนกันนะหมิงหอย่งเสียนอชะโงกหน้าไปดูเห็นเด็กหลายคนหน้าตามอมแมมวิ่งตามมาเป็นพรวน หลายคนยังเล็กมากก็ไม่ยอมแพ้พยายามเดินตามมาให้ได้จนน่าทึ่งเพียงแค่ขนมไม่กี่ชิ้นพวกเขายอมทำเช่นนี้เลยหรือ หวังอี้หลินเชิดหน้าตาเป็นประกาย แน่อยู่แล้ว แม่บอกว่าเสี่ยวหลินรูปงามทั้งจิตใจดี คนก็เลยอยากมาเป็นเพื่อนเสี่ยวหลิน แน่ใจนะว่าไม่ใช่เพราะที่เจ้าพูดว่ามีขนมมาฝากทุกคนเมื่อสักครู่นี้ เมื่อถูกคำพูดของอาเล็กมาสะกิดใจเขาจึงหันไปขอความเห็นจากมารดาทันที จริงหรือขอรับท่านแม่ มันก็มีส่วนเป็นไปได้แต่ถ้าเสี่ยวหลินไม่มีน้ำใจให้ขนมแล้วก็แกล้งหรือต่อว่าพวกเขา แม้ว่าหากเสี่ยวหลินบอกว่าจะแบ่งขนมให้พวกเขาก็อาจจะไม่อยากได้ก็ได้นะ เสี่ยวหลินไม่เคยแกล้งใครท่านแม่บอกว่าคนที่แกล้งคนอื่นคือคนที่มีปัญหาในใจไม่มีความฉลาดทางอารมณ์เสี่ยวหลินจำได้ ไม่มีความฉลาดทางอารมณ์คืออะไร หมิงหอย่งเสียนอไม่พลาดที่จะเก็บความรู้ ระหว่างทางเขามักจะได้รู้และได้ยินคำพูดแปลกๆจากพี่สาวคนนี้เสมอ แต่มันก็ทำให้เขารู้อะไรมากขึ้นกว่าที่เรียนกับท่านราชครูหรือพี่ชาย เพราะเกือบเดือนที่เดินทางมาที่นี่เขาเหมือนได้เปิดโลกใหม่ ได้เห็นและเข้าใจถึงการใช้ชีวิตไม่ใช่เรียนรู้เรื่องการปกครองอย่างเดียว เจ้าอิงวาก็อธิบายอย่างใจเย็น คือคนที่มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว หรือกลั่นแกล้งผู้อื่นเพียงเพราะตัวเองนั้นมีปัญหาแล้วพยายามที่จะทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่นเพื่อกลบเรื่องราวที่ตัวเองเผชิญมา จึงทำให้เกิดการแสดงออกพฤติกรรมที่ก้าวร้าว คนเช่นนี้หากเติบโตไปจะมีแนวโน้มนิสัยใจคอผิดปกติ และในอนาคตมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคม ซึ่งเป็นโรคที่เกิดมาจากความมีอารมณ์ร้ายพฤติกรรมที่ก้าวร้าวตั้งแต่เด็ก ชอบความรุนแรงส่งผลให้เป็นคนที่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ใจร้อนขี้โมโหไม่มีการยับยั้งชั่งใจเห็นเรื่องความรุนแรงเป็นเรื่องปกติ ก่อปัญหาอาชญากรรมได้ แล้วรักษาได้หรือไม่ การที่จะป้องกันโรคนี้มันต้องเริ่มจากคนในครอบครัว มีการปลูกฝังในเรื่องที่ดีคอยสังเกตและให้คำปรึกษาสร้างความมั่นคงทางอารมณ์การมองโลกในแง่ดีการเห็นใจผู้อื่นตั้งแต่เด็กก็พอจะช่วยได้ หากโตแล้วก็อาจจะยาก แล้วจะทำอย่างไรหากชาวบ้านไม่ได้ปลูกฝังเรื่องนี้ให้กับลูกหลาน เด็กพวกนั้นจะไม่โตมานิสัยไม่ดีหมดหรือ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นบางคนโตมาก็มีความสามารถในการจัดการอารมณ์ของตัวเอง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีใครสอนหากพระองค์อยากจะช่วยก็แค่สร้างให้แคว้นหมิงสงบร่มเย็น หากประชาชนในแคว้นไม่เดือดร้อนแล้ว ก็หาหนทางให้การศึกษาขยายไปยังชาวบ้านทั่วไปให้มากที่สุด สอนทั้งความรู้และการใช้ชีวิตหาคนมีความสามารถและมีประสบการณ์เชี่ยวชาญมาสอนในเรื่องที่จำเป็นหากพวกเขาได้มีความรู้ความเข้าใจพวกเขาก็จะกลับมาสั่งสอนลูกของพวกเขาต่อไป เหมือนกับการวาดภาพแค่แต้มจุดเดียวอาจจะยังเห็นได้ไม่ชัด แต่ถ้าช่วยกันแต้มหลายจุดกระดาษสีขาวก็จะเกิดภาพเกินกว่าที่จะจินตนาการการได้ ข้าเห็นด้วยหากทุกคนมีความรู้ก็ช่วยกันทำให้แคว้นรุ่งเรืองมากขึ้นเหมือนกับที่พี่สาวบอกว่าทุกอาชีพมีความสำคัญข้าจำได้ไม่ลืม หมิงหอย่งเสียนอหมายถึงภาพวาดก่อนหน้านี้ที่เจ้าอิงวามอบให้เขาตอนที่จัดการแข่งขัน ดังนั้นเขาจะเรียนรู้เกี่ยวกับทุกอาชีพให้มาก เหมือนที่พี่สาวบอกไว้ว่าหากเราไม่รู้จริงในเรื่องนั้นเราก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ถูกจุด รถม้าจอดหน้าบ้านเสี่ยวห้าวก็ออกมารอด้วยความตื่นเต้น เพราะเขาเองก็คิดถึงคุณชายมาก พี่ชายห้าวเสี่ยวหลินกลับมาแล้ว หวังอี้หลินรีบลุกขึ้นเอาผ้าห่มออกไปแล้วก็กระโดดลงจากรถมาวิ่งไปหาพี่ชายด้วยความคิดถึง คุณชายกลับมาแล้วจริงๆ หวนซีห้าวน้ำตากลอกอดร่างน้องชายตัวอ้วนเอาไว้แน่น เจ้าอิงวาเห็นเด็กน้อยกอดกันกลมอยากจะดุก็ดุไม่ลงจึงได้แต่สั่งให้สาวใช้ขนพวกขนมและของเล่นไปวางกลางลานบ้านเพื่อแจกจ่ายให้เด็กที่ตามมาหมิงหอย่งเสียนอก้าวขาลงมามองทุกอย่างรอบตัวด้วยความสนใจ บ้านที่หลังเล็กกว่าศาลาพักผ่อนในวังหลวงกลับมีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น การกลับมาบ้านแล้วมีคนเฝ้ารอเราด้วยความดีใจมันเป็นอย่างนี้หรือ พี่ชายห้าวนี่ท่านอาเล็กของเสี่ยวหลิน หวงซีห้าวมองคนที่อายุมากกว่าเขาไม่กี่ปีด้วยวอวอความระแวงยิ่งเห็นท่าทางสนิทสนมของทั้งสองคนเขาก็กลัวว่าคุณชายจะชอบพี่ชายคนใหม่มากกว่าเขาหรือเปล่า หมิงหอย่งเสียนออมยิ้มนี่เขากำลังถูกเด็กคนนี้เขม่นเพราะเจ้าตัวอ้วนน้อยแล้วกระมัง แต่เจ้าเด็กอ้วนเหมือนจะไม่รู้ เขาเดินเข้าไปจูงมือพี่ชายทั้งสองคนไปในบ้าน เสี่ยวหลินจะให้อะไรใครบ้างจัดการเองนะ แม่จะเข้าบ้านก่อนเจ้าอิงวามอบเรื่องแบ่งปันขนมกับของเล่นให้ลูกชายจัดการเพราะตอนซื้อเขาคิดเอาไว้แล้วว่าชิ้นไหนจะให้ใครบ้าง ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่าและที่สำคัญเป็นการสอนเขาในตัว หากเขาคำนวณจำนวนของที่มีกับคนที่มารอรับไม่ได้เขาจะจัดการอย่างไร พี่สาวข้าอยากพักที่นี่ไม่ได้หรือหมิงหมิงหอย่งเสียนอเอ่ยขึ้นมาอีกครั้งเขาจะอยู่ที่นี่ไม่กี่วันก็ต้องกลับไปแล้ว เขายังอยากเรียนรู้กับเจ้าอิงวาให้มากที่สุด เจ้าอิงวาหันไปมองไปเฟยหลงเพื่อหาทางออก หากฮ่องเต้อยู่ที่นี่ทหารองครักษ์พวกนี้ก็ต้องอยู่ด้วย บ้านของนางรองรับคนทั้งหมดไม่ได้แน่ เพราะบ้านที่นางอยู่มีสามห้องนอน มีของนางกับสาวใช้ห้องมีว่างแค่หนึ่งห้องเรือหลังเล็กมีครอบครัวเผยชุยอยู่ อีกหลังก็เป็นหยินโม่กับจงชียวนซึ่งหลังนี้นางจะให้หมอสือพักอยู่ที่เดิมที่เคยพัก แต่มันก็เล็กเกินที่จะรับรองฮ่องเต้อยู่ดี ให้เขาพักที่ห้องเดิมที่ข้าเคยพักได้หรือไม่ แล้วแม่ทัพกับทหารองครักษ์พวกนั้นละเจ้าคะจะพักที่ไหน เจ้าอิงวารู้ดีว่าหากฮ่องเต้อยู่ที่ไหนพวกเขาก็ต้องอยู่ที่นั่น เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะพักที่อื่นแล้วปล่อยฮ่องเต้เอาไว้เพียงลำพัง เรื่องนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวข้าจัดการเอง เช่นนั้นข้าไปช่วยเสี่ยวหลินก่อนนะ หมิงหอย่งเสียนอได้อยู่ที่นี่ก็ดีใจส่วนจะจัดการเช่นไรเขามอบให้เป็นหน้าที่ของพี่ชายเป็นคนจัดการ เจ้าอิงวาไม่รู้ว่าเขาจะจัดการอย่างไรแต่เห็นฮ่องเต้น้อยดีใจเดินยิ้มออกไป นางก็ถอนหายใจปลงซะเจ้าอิงวาเอาเถอะแค่ไม่กี่วันเท่านั้นใครจะมีโอกาสได้ต้อนรับฮ่องเต้เหมือนอย่างนาง นี่ถือว่าเป็นวาสนาของนางเลยนะ ได้ต้อนรับคนใหญ่คนโตทั้งนั้นเลยนี่ เจ้าหิวหรือยัง นิดหน่อยเจ้าค่ะเดี๋ยวข้าให้คนทำอาหารกลางวันก่อน อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะเจ้าค่ะก่อนจะไป ข้าก็จะอยู่ที่นี่ ไปเฟยหลงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง เจ้าอิงวาไม่คิดว่าเขาจะพักอยู่ที่นี่ แล้วตอนที่นางส่งจดหมายไปหาบิดากับเจ้าเมืองไม่เห็นเขาพูดอะไรเลย ไม่รู้ว่าป่านนี้ทางนั้นจะวุ่นวายแค่ไหนก็ไม่รู้เมื่อได้รับจดหมายของนาง ท่านไม่ไปพักในเมืองหรือเจ้าคะ ข้าให้คนไปแจ้งท่านพ่อท่านแม่ทราบแล้ว พวกเขาคงไม่รู้ว่าท่านจะเปลี่ยนใจ ขอโทษที่คราวนี้คงต้องรบกวนเจ้าแล้ว เดิมทีข้าก็คิดเช่นนั้นน้องชายของข้าอยู่ที่นี่ข้าคงต้องอยู่เป็นเพื่อนเขา หากจะปล่อยให้เขาอยู่ที่นี่ข้าก็ไม่วางใจ ข้าจะนอนห้องเดียวกับเขาให้แม่ทัพสองคนพักกับหมอสือส่วนทหารองครักษ์พวกนั้นพวกเขาสามารถแฝงตัวไม่ให้คนเห็นได้ไม่มีปัญหา กำแพงบ้านของเจ้าสูงคนด้านนอกไม่รู้หรอกว่ามีใครพักที่นี่บ้างข้าจะให้รถม้าเดินทางเข้าออกปกติรับรองว่าชื่อเสียงของเจ้าไม่เสียหายแน่นอน ไปเฟยหลงอธิบายยืดยาวแอบมองสีหน้าของเจ้าอิงวาไปด้วยว่านางอาจจะไม่พอใจ มีความกังวลบ้างนอกนั้นก็เห็นว่าไม่มีอารมณ์ไม่พอใจเช่นนั้นเขาก็สบายใจขึ้น นับตั้งแต่เดินทางมานี่ครั้งแรกที่เขารู้สึกดีที่ฮ่องเต้ตามมาด้วยไม่เช่นนั้นเขาคงไม่มีข้ออ้างมาพักที่นี่เช่นนี้ เจ้าอิงวามองซ้ายมองขวาไม่เห็นชาวบ้านอยู่ใกล้ก็เข้าไปกระซิบบอกเขาเบาๆถึงความกังวลของตัวเองข้าไม่ได้คิดมากเรื่องนั้นหรอกเจ้าค่ะ ในเมื่อท่านคิดรอบคอบแล้วก็ไม่มีปัญหา ข้ากังวลแค่ความปลอดภัยและการดูแลฝ่าบาทไม่ทั่วถึงมากกว่าเจ้าค่ะ ไม่ใช่อย่างอื่น ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของฝ่าบาท ก่อนหน้านี้ข้าส่งข่าวให้ท่านราชครูจัดการแจ้งข่าวเรื่องฝ่าบาททรงประชวรหมอหลวงก็เป็นคนของข้าแถลงการยืนยันออกไปแล้ว เรื่องที่ฝ่าบาทออกมาจากวังหลวงจะไม่มีใครรู้แน่นอน ข้าเองก็คิดว่าการที่ฝ่าบาทออกมาครั้งนี้ก็ได้ ประโยชน์หลายอย่างเรื่องนี้ข้าก็ต้องขอบคุณเจ้าด้วยที่ช่วยสอนเขาให้รู้อะไรมากขึ้น หลายวันที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าหมิงหอย่งเสียนอเติบโตและเรียนรู้ที่จะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น บางมุมมองก็ไม่ต้องอธิบายมากเขารู้ว่าหลายวันที่หมิงหอย่งเสียนอได้อยู่กับเจ้าอิงวาในรถม้าไม่สูญเปล่า ความคิดเห็นของนางมีประโยชน์มากหากเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ที่หาอ่านในตำราไม่ได้ข้าสอนที่ไหนกันแค่บอกในสิ่งที่ข้าเคยเห็นเคยได้ยินมาแล้วเอามาบอกต่อ พระองค์จะทรงคิดได้หรือไม่ก็อยู่ที่ดุลยพินิจของฝ่าบาทเอง ข้าไม่กล้าบอกว่าตัวเองสอนฮ่องเต้หรอกนะเจ้าคะ ข้าตอบแทนไม่ได้ก็คงต้องแล้วแต่ฝ่าบาทว่าทรงมองเจ้าอย่างไร เจ้าอิงวาให้ไปเฟยหลงไปพักผ่อนด้านบนก่อน ซึ่งเขาเคยมาอยู่แล้วจึงไม่ต้องคอยดูแลอะไรมากมายนางจึงเข้าไปในครัวเพื่อให้เผยชุยช่วยทำอาหารรับรองแขกมากขึ้น โดยให้สาวใช้ทั้งสองคนคอยช่วย นายหญิงข้าทำความสะอาดห้องเอาไว้ทุกห้องแล้ว เชิญด้านในก่อนเจ้าค่ะ เผยชุยยิ้มกว้างนางดีใจที่นายหญิงกลับมาสักทีเกือบสองเดือนที่นายหญิงไปเมืองหลวง บ้านก็เงียบเหงานักจากนี้จะได้กลับมาเหมือนเดิมสักที เงินพอใช้ไหมข้าไปนานเลยครั้งนี้เจ้าอิงวาเป็นห่วงคนที่บ้านก่อนนางไปเอาเงินไว้ให้แค่ยี่สิบตำลึง ไม่รู้ว่าระหว่างนั้นมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีคนเจ็บป่วยเงินแค่นี้อาจไม่เพียงพอ หากรู้ว่านางจะไปนานเช่นนี้คงเอาไว้ให้เผยชุยมากกว่านี้ พอเจ้าค่ะที่จริงมีอาหารในห้องใต้ดินเหลืออยู่เยอะมาก ข้าไม่ค่อยได้ออกไปในเมืองเลยจึงไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเจ้าค่ะ ตอนนี้ยังเหลืออยู่สิบสองตำลึงเจ้าค่ะก่อนสร้างบ้านเจ้าอิงวาสั่งทำห้องใต้ดินขนาดใหญ่เพื่อประหยัดพื้นที่และเก็บเสบียงอาหาร มันถูกล้อมรอบไปด้วยอิฐและดินเหนียวอากาศหนาวเย็นเช่นนี้ เนื้อที่ซื้อมาก็เก็บรักษาเอาไว้ได้นาน แถมยังมีผักที่นายหญิงปลูกเป็นสวนแนวตั้งเอาไว้ นางก็ปลูกเพิ่มผักทุกอย่างสามารถเก็บกินได้แล้ว หน้าหนาวปีนี้นางกับครอบครัวไม่ลำบากเลยสักนิด ได้กินเนื้อทุกมื้อก่อนหน้านี้ตอนที่สามียังมีชีวิตอยู่ครอบครัวของนางยังไม่เคยได้กินดีขนาดนี้เลยด้วยซ้ำ ดีแล้วเงินที่เหลือก็เก็บเอาไว้เถอะไม่ต้องคืนค่า ขอบคุณเจ้าค่ะนายหญิง พอออกมาเจ้าอิงวาเห็นว่าหวังอี้หลินยืนแจกขนมของเล่นให้กับเด็กที่มาจนครบทุกคน เด็กน้อยในหมู่บ้านวิ่งกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างกันทุกคน ของกินกับของเล่นพวกนี้พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนระหว่างทางได้ยินแต่เสียงเด็กเอาของมาอวดกันจนดังไปถึงบ้านอื่น บิดามารดาเห็นบุตรหลานของตัวเองได้ของเล่นและขนมกลับมาก็พากันเอาไข่เอาผักดองหรือแม้แต่สิ่งของเล็กน้อยที่หาได้เอามาตอบแทน ถึงแม้ว่าเจ้าอิงวาจะปอดีเสทพวกเขาก็ไม่ยอมอยู่ดีผู้นำหมู่บ้านเกาเทียนได้ยินข่าวว่าเจ้าอิงวากลับมาแล้วก็รีบแต่งตัวชวนลูกชายมาเยี่ยมนาง นี่เป็นเกียรติของคนในหมู่บ้านหวงหลินที่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้อย่างเจ้าอิงวา เขาอยากรู้ว่านางได้รับชัยชนะกลับมาหรือไม่แต่ถึงไม่ได้ก็คุ้มแล้วที่ได้ไปร่วมงานครั้งนี้ หลังจากฟังนิยายเสียงจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการฟังนิยายค่ะ